การสะสมบุญกุศลและความดี แม้ไม่ได้ทำมาก แต่เมื่อทำบ่อยๆ จนเกิดความเคยชิน ยิ่งเราปลื้มปิติใจมากเท่าไหร่ บุญยิ่งทับทวีมากเท่านั้น เราจะต้องสั่งสมบุญให้ได้มากๆ เพื่อความสุขความสำเร็จในชีวิตก็จะมาถึงเราในเร็ววัน สวัสดีค่ะ วันนี้ Happymol จะพาเพื่อนๆทุกคนมากราบสักการะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณกันที่วัดหนองคล้าในเครือสหพัฒน์ศรีราชาค่ะ เพราะว่าที่นี่เพิ่งมีพิธีบวงสรวงองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณไปเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนนี้เอง และนี่เป็นการมากราบสักการะปู่ท้าวเวสสุวรรณเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ต้องปังขนาดไหนถึงจะกลับมากราบอีกรอบ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง Happy Mon ด้วยการกดถูกใจคลิปนี้และกดติดตามช่อง Happy Mon ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมนก็อยู่ที่วัดหนองคล้า ซึ่งวันนี้เรามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่นี่จะมีท้าวเวสสุวรรณสององค์ด้วยกันที่วันนี้พามาไหว้ก็เนื่องจากว่า ครั้งก่อนนะคะ มาขอโชคขอลาภแล้วก็ได้โชคได้ลาภไปก็เลยบอกปู่ว่าถ้ามีโชคมีลาภก็จะกลับมาถวายดอกกุหลาบเก้าดอกองค์ละหนึ่งกรัมหนึ่งช่อ แล้วก็จะถวายน้ำแดงหนึ่งแพ็คแล้วก็จะถวายชุดประทัดชุดใหญ่ของทางวัดนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาขอพรตามที่มาถวายของตามที่ขอกับปู่ทั้งสองท่านทั้งสององค์ไปแล้ว นี้เดี๋ยวมาดูกันว่าที่วัดมี ต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ
เมื่อมาถึงทางวัดนะคะ ก็มาเริ่มจากการบูชาชุดสักการะ ซึ่งทางวัดจะจัดชุดสักการะไว้ให้เราสองแบบค่ะ ก็จะมีเป็นชุดเล็กกับชุดใหญ่นะคะ ซึ่งในชุดเล็กเนี่ยก็จะมีน้ำแดงสองขวด มีผ้าแดงสองผืน แล้วก็พวงมาลัยสีแดงสองพวง รวมทั้งมีธูปเทียนไว้ให้เราค่ะ แต่ในวันนี้นะคะ มนจะบูชาชุดสักการะชุดใหญ่ เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยมาขอพรกับองค์ปู่ แล้วก็บอกปู่ไว้ว่าถ้าสำเร็จตามที่ขอครั้งนี้นะคะ ก็จะมาถวายเป็นชุดบูชาชุดใหญ่ให้ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าในชุดบูชาชุดใหญ่เนี่ยทางวัดได้เตรียมเครื่องสักการะอะไรไว้ให้เราบ้างนะคะ ในชุดใหญ่นะคะ ก็จะมีดอกกุหลาบเตรียมไว้ให้สองดอกใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำแดงสองขวด รวมทั้งผ้าสีแดงนะคะสองชุด ที่ทางวัดเนี่ยเตรียมไว้ให้สองชุด ก็เนื่องจากว่าที่วัดหนองคล้านี่นะคะ มีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณสององค์ค่ะ ดังนั้นเวลาบูชาก็จะนำของไปถวายทั้งสององค์ จึงมีเครื่องสักการะอยู่สองชุดด้วยกันในหนึ่งถาดนะคะ เริ่มจากการนำผ้าแดงนะคะ มาเขียนชื่อนามสกุลของเรา แล้วก็เขียนขอพรในสิ่งที่เราอยากจะขอองค์ปู่นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะสำหรับผ้าแดงสองชุดนั้นมนก็จะให้แฟนมนเขียนชุดหนึ่งแล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยมนก็จะเขียนชื่อนามสกุลของมนแล้วก็พรที่เราต้องการจะขอนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของการขออำนาจวาสนาของาน ขอเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บให้หายเจ็บหายป่วย หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการขอโชคลาภค่ะต่อจากนั้นก็มาจุดธูปจุดเทียนบูชาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ซึ่งทางวัดเนี่ยก็ได้จัดเตรียมคาถาบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณไว้ให้เราแล้ว ก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ขอพรองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเลยค่ะทุกคนต่อจากนั้นนะคะก็นำชุดสักการะเนี่ยมาถวายแด่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งมนเนี่ยก็ได้นำดอกกุหลาบเก้าดอกสองช่อนะคะ มาใส่ลงในพานด้วย เพื่อเป็นการถวายแก่ปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ แล้วเราก็มาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกัน ขอพรไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนนอกจากชุดสักการะแล้วก็ดอกกุหลาบเก้าดอกแล้วนะคะ มนยังได้เตรียมน้ำแดงมาอีกหนึ่งแพ็คเพื่อถวายองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ อย่างที่บอกค่ะว่าที่วัดหนองคล้าเนี่ยมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณถึงสององค์ ดังนั้นเราก็จะบูชาน้ำแดงนะคะ ให้กับปู่ทั้งสององค์ โดยทางวัดเนี่ยจะจัดเตรียมโต๊ะสำหรับวางน้ำแดงไว้ให้เราแล้วค่ะ ซึ่งโดยปกตินะคะถ้าเวลาที่มนมาขอพรเนี่ยแล้วอยากจะถวายน้ำแดง มนก็จะสังเกตว่าทางวัดเนี่ยใช้น้ำแดงแบบไหนยี่ห้ออะไร แล้วก็นำน้ำแดงแบบที่ทางวัดเนี่ยใช้มาถวายองค์ปู่นะคะ ที่มนทำแบบนี้ก็เพราะว่าเวลาที่มนถวายน้ำแดงเนี่ยมนจะยกถวายทั้งแพ็คค่ะ แต่เวลาที่เปิดน้ำแดงถวายองค์ปู่เนี่ยมนจะเปิดแค่ขวดหรือสองขวด เพื่อที่ว่าน้ำแดงส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะ ทางวัดเนี่ยอาจจะได้นำกลับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ หรือว่านำเอาไปบริจาคให้กับผู้อื่นได้รับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
ปู่องค์ฝั่งเนี้ยจะขอเรื่องอำนาจบารมีหน้าที่การงาน ถ้าใครอยากขอเรื่องการงานอ่ะให้ขอปู่องค์ฝั่งนี้ ส่วน ส่วนปู่ด้านนี้ด้านด้านขวามือ ถ้าใครต้องการขอเรื่องโชคลาภหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ ให้ขอปู่องค์ด้านนี้นะคะ อันนี้เราไปขอพรปู่กัน
หลังจากที่เราถวายดอกกุหลาบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำผ้าแดงเนี่ยที่เราได้เขียนชื่อแล้วก็คำขอพร นำผ้านี้ไปผูก เพื่อสักการะที่ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ซึ่ง โดยส่วนตัวของมนแล้วเนี่ยก็จะผูกที่กระบอง หรือว่าส่วนอื่นที่ไม่ใช่เป็น เท้าขององค์ปู่เวสสุวรรณนะคะ เพราะในความรู้สึกของมนเนี่ยการที่ไปผูกที่เท้าท่านเนี่ยเหมือนกับเป็นการไป ไปตรึงหรือว่าไปผูกท่านเอาไว้ ดังนั้นมนก็จะส่วนใหญ่จะชอบผูกผ้าแดงที่กระบองมากกว่านะคะ อย่างที่มนบอกนะคะว่าองค์ปู่กายสีเขียวเนี่ยนะคะ ท่านจะให้พรในเรื่องของโชคลาภค่ะ ซึ่งมนเองเนี่ยก็จะไม่ลืมที่จะนำกระเป๋าสตางค์ของมนนะคะ ไปขอพรที่องค์ปู่โดยการที่จะวนรอบเท้าขององค์ปู่นะคะ ซึ่งมีทริคว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็แนะนำว่าให้ขอพรทางเท้าด้านขวา ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ ก็จะนำกระเป๋าไปวนทางเท้าด้านซ้ายของท่านนะคะ แล้วก็ขอให้องค์ปู่เนี่ยช่วยเปิดประตูการเงินทุกช่องทาง ให้เงินไหลมาเทมาให้เงินเข้ากระเป๋าให้มีโชคมีลาภค่ะ
และหลังจากไหว้ปู่เสร็จแล้วนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ตรงนี้พลาดไม่ได้ ทางวัดนะ ตรงแท่นบูชาจะมีไห ไว้ให้ล้วงโชคลาภ ครั้งที่แล้ว ได้โชคจากไหนี้ ได้โชคจากไหนี้
One, two, three, come on!
เดี๋ยวมาจุดประทัด นี่คือนั่งร้านชั่วคราวสำหรับจุดประทัดที่วัดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ ทำหน้าที่เลยค่ะ
Sorry ass D J.
ที่วัดบอกว่าให้จุดเองจะได้เฮงๆปังๆอีก เดี๋ยวมาดูว่า สาธุขอให้เฮงๆปังๆอีกนะคะ มาเดี๋ยวให้ดูเลข มั่งมีสีสุข ตึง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 
เพื่อนๆชาวศรีราชา เครือสหพัฒน์แหลมฉบัง ถ้ามีโอกาสอยากจะมาทำบุญที่วัดหนองคล้านะคะ ก็อย่าลืมที่จะมากราบสักการะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่วัดกันได้นะคะ ทางวัดเปิดให้เข้าบูชากราบสักการะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณกันได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง Happy Mol ด้วยการกดถูกใจ กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ